คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบ อย่าเอาไปพูดจากับผู้ใหญ่นะจ๊ะ ดูเพื่อความสนุกเนอะ สวัสดีชาวอาณาจักรชนีทุกคนกันดู โอ้โห แมปอีเหี้ย โอ้โห อีดอกคลิปเดียว โอ้พระเจ้า เอาไหม สวัสดีชาวอาณาจักรชนีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Identity V นั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิว skin ใหม่ของแพทริเซียนะคะ ซึ่งเป็น skin ที่แบบสวยมาก คือแบบ skin นางเหมือน skin ระดับ S อะคือแบบสวยไม่ไหวเลย คือนางสวยมากอะทุกคน คือแบบ อีดอกคือแบบเอฟเฟกต์คือปังมากทุกคน แล้วฉันจะบอกนะว่า skin นะคือแบบตอนแรกกะว่าจะเก็บซื้อ skin ของเวลาแนนนะ skin ระดับ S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  แล้วก็แบบมาทำใจไม่ได้จริงๆ เพราะมันสวยมากแล้วก็เลยสละใจซื้อมาเลยจ้า แล้วประเด็นคือ map ที่เราได้วันนี้เป็น map ที่โคตรยากของโคตรยากๆเลยคือแบบ แกคือฉันไม่ชินแบบนี้ไว้เล่นที่ไรแม่งหาทางออกไม่ได้ตลอดแล้วก็แบบตุยไปเลยสิคะ คือเกลียดมากเลยนะคะแบบนี้เนี่ย แล้วตอนนี้นะคะผู้ติดตามเราก็100คนแล้วนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่ติดตามเราเนาะ ก็แบบอุ๊ยดีใจมากมันอิ่มความสุขเลยจ้า โอ้โหคุยแบบนี้ก็ดีนะเนี่ย หลบง่ายอยู่ น่าจะหลบง่ายสำหรับฉันเลยเพราะว่าแบบ hunter มาเราจะได้แบบหลบแต่เราจะไม่ปั่นตรงนี้นะทุกคน มันดงกลางอ่ะไม่ได้ ปั่นตรงกลางไม่ได้นะคะ โอ้โห แมรี่ แมรี่ แมรี่ยังดีกว่าเกอิชา แมรี่ยังดีกว่าเกอิชานะคะ วิเอมม่าสู้ๆนะเธอเราเป็นกำลังใจ แล้วก็ปั่นไฟไปเลยค่ะจังหวะนี้ แกคือจะบอกว่าแพทริเซียคือแบบฉันแบบไม่ค่อยได้เล่นเลยนะคะ แต่ที่เล่นวันนี้ก็เพราะ skin มันสวย skin มันสวยมาก ก็แบบโอ้สละใจซื้อมานี่ขนาดไม่ใช่ตัวที่เล่นนะเนี่ย มันก็ทำใจไม่ได้นะคะ อันนี้คือจะบอกว่ามันมีสกไม่มีโอ้เดี๋ยว เดี๋ยวอีเอมม่าล่อมาทำไมเนี่ยอีปลวกอ้าวไม่ใช่เอมม่าตาบอดเอาช็อตสุดขีดเลยสิคะจังหวะนี้ ไม่นะเอมม่า เราขอให้เธอไปสู่อ้าวไม่ใช่เอมม่า ทำไมชอบพูดเอมม่าวะ นางคือตาบอสนะคะ ไม่ใช่เอมม่า เฮ้ยเราบอกนะว่าเราต้องไปช่วยอ่ะ อุ้ยอย่า อันแน่ อันแน่ฮาลากาฮาบะฮาฮีฮาลาลันดาอะลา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 อุ้ยอย่านะดูสิทุกคนมันจะตบเราอ่ะ สนใจไหมจ้าสนใจหีแม่อย่า เฮ้ยตาบอดจะเลยเฟสแล้วทุกคน ต้องช่วยแล้วต้องช่วยละไม่ช่วยไม่ได้ ไม่นะเฟสนี้ต้องเป็นของนางต้องเป็นของนางอ๋อ ก็ตีตาบอดไปสิคะเดี๋ยวแม่จัดการเองลูก โอ้อุ๊ยอีดอกอุ๊ยนางมีการบลิงว่ะนางมีบลิง โอ้โห ไปแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้ะ อย่าเข้ามาเอาดิเอาดิตีตาบอดดิตีดิ ตีสิตีจะไปสาบให้ โอ้ก็หน้าแหกไปเลยสิคะ แต่ตอนนี้คือเจ็บมากเลยอ่ะเจ็บมาก เจ็บมากเลย ขอปั่นก่อนนะ เอ็มม่าหนูล่อมาหนูเดี๋ยวผมจะเต้นแรงหน้าแดงทุกทีเอ็มม่าไม่ใช่เอ็มม่านางคือตาบอดทำไมฉันชอบพูดว่าเอ็มม่าเนี่ยฉันไม่เข้าใจตัวฉันเลย เฮ้ย อย่าทำน้องอย่าทำน้อง
Nope.
อย่าทำน้องอย่าทำน้องอย่าทำน้องนะอย่าทำน้องนะ อย่าทำน้องฉันจะช่วยเธอเองเอ็มม่าไม่ใช่เอ็มม่า เอาดิตีดิ ง้างมือตี ก็สาบไปสิคะ ทีนี้โอ๊ยไม่เอาไม่เอาแล้วหนูยอมไปปั่นไฟเถอะอีดอกเสียเวลา เราต้องเอาเวลาที่เหลือมาปั่นไฟ ไอ้นะอ้าวตาบอดเฮ้ยนางยังเหลืออีกเฟสหนึ่งไหมอ่ะ น่าจะเหลืออีกเฟสหนึ่งนะคะหรือไม่ ไม่รู้สิ ปชนีหิวให้ฉันหน่อยสิหิวให้หน่อยได้ไหมอ่ะอุ้ยขอบคุณนะ เดี๋ยวก่อนเราจะเนี่ยแล้วคุณ ไม่นะเลยเฟสน้องเอ็มน้องตาบอดอ่ะไม่น่าเลยอ่ะ ขอโทษ มันเข้ามาใกล้ใครจ้าไม่ใช่เราแน่นอนหรือเปล่า วีเอ็มมาว่ะ ปั่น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 เลยจ้าคนละเครื่องสวยๆฉันบอกเลยว่าฉันต้องรอดค่ะวันนี้ต้องรอด โอ้ก็รอดไปเลยสิคะรอดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอีกตั้งสองเครื่องไง เครื่องนี้เสร็จบุรุษไปรษณีย์ไม่รู้ว่าไปปั่นที่ไหนต่อนะคะชื่อจริงน้องชื่ออะไรนะวิกเตอร์ปะไม่แน่ใจ แกคือแบบฉันไม่ค่อยชินกับชื่อตัวละครพวกนี้ก็เลยแบบอีแพทอะไรประมาณนี้มันก็เครื่องสุดท้ายค่ะเดี๋ยวหัวใจกูเต้นอีกแล้วไม่นะ หัวใจกูเต้นก็เพราะว่ามันอยู่กับกูนี่ไงล่ะ ก็อยู่กับฉันไปเลยสิคะ ฮาเกนะฮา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 ลันดาอยู่ไหนมาทางไหน มาทางนี้ มาอุ้ยแหกโอ้เจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยไม่น่าตีเลยเรา เอาปะล่ะเธอมาปะล่ะ เธอมาไหมล่ะ เธอมาเราขิดนะเธอมาเราขิดนะ ตั้งใจถอดรหัสนะลูก อุ้ยอีดอกไม่อย่าทำแบบนี้หาเกิดฮาฮาลันดา ช่วยฉันด้วยค่ะ ไม่เอาแบบนี้สิค่ะหนูไม่ชอบเลยนะคะ กูข้ามแล้วจ้า ก็ข้ามไปเลยสิคะ ตามมาด้วย ตาม สาบไปก่อนวะเฮ้ย เกือบขีด ดูว่า อ้าว ไม่บิงเหรอ ไม่บิง เออ หุย เกือบตุยเมื่อกี้นึกว่ามังจะบิง นางไม่บิง โอ้ย เกือบขีด ไม่เอาแบบนี้สิจ้าหนู นึกว่าจะบิง <laughs> อีดอกโชว์โง่มากแม่ เฮ้ย ทุกคนทำเมื่อกี้ทำแบบไม่เห็นแต่บ้า ก็ทำแบบไม่เห็นเลยเนาะ <laughs> ขายขำอีดอก ช่วยด้วยค่ะ โดนตบมีจี้ เฮ้ยแก ก็ตอนแรกฉันนึกว่านางจะบิงเว้ย เพราะว่านางเอาบิงมา ก็นึกว่านางจะบิง ไม่อ่ะ มันคือแบบ โอ้ย อีดอกไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นา แมรี่ เรามีสาบสามคนนะมึง มึงเจอกูแน่ อุ้ย เอมมาหอยแหกแล้ว ตั้งใจถอดรหัสเลยจ้า แหน อีดอกที่ทำเป็นมาบิง แหน ทำมันเป็นบิงนะ โอ๊ย เจ็บ เออ ก็ขิดไปเลยสิคะ กูจะรอมึงพับตรงนี้อีก อีแมรี่ นี่แน่ นี่แน่ อีดอกมันไส้มึงมานานแล้วมึงรู้ตัวไหมฮะ อีเบส แท้เกินอะ โอ๊ย แท้เกินอะฮะฮะฮารันดา อย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจบอ เข้าใจไม่รู้เธอต้องเข้าใจฉัน โอ้ย อีนี่ก็แบบ เออ ตามเก่งจังเลยเนาะ สงสัยจะแค้นเราที่เราสกินสวย เออ ฉันเข้าใจแมรี่ว่าสกินฉันสวย ไม่ต้องแบบนั้นก็ได้ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ เออ เรารู้ดีว่าสกินเราสวยนะแมรี่ แมรี่ แมรี่ นี่มันทางตัน แมรี่ แมรี่ ว้าย ทางตัน ทางตัน ช่วยด้วย เดี๋ยว สับ สับ ก็ เออ ก็วิ่งไปเลยสิคะ เออ ก็สับไปเลยสิคะ จังหวะนี้ก็ เออ ยังไง กดยอมด้วยได้ไหม ยอมก่อน โอ้ย อะไรอะเสมอว่า ฉันไม่ยอมให้เธอนั่งเก้าอี้หรอก <laughs> ฉันไม่ยอมนั่งเก้าอี้ อุ้ยแกเสมอว่าหุยอีบอกเลยว่าดิฉันแบบกรี๊ดเต็มที่ค่ะถึงวันนี้จะไม่รอดก็ไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยเราก็เสมอนะคะ อุ้ยก็แบบโอ้แต่ skin นางสวยนะบอกเลยคือแบบ skin นางสวยมากแล้วแบบสวยแบบสวยเลยโอเค ก็แบบ อ้ายภูมิใจภูมิใจจาก skin นี้มากเลยนะคะเพราะว่าทางเกมออกแบบมาได้สวยมากแล้วก็เอฟเฟกต์ก็คือปังมาก โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะบ๊ายบาย